สวัสดีค่ะ เต้นบุญยรัตน์นะคะ เป็นนักแก้ไขการได้ยินประจำบริษัท MED-EL ค่ะ วันนี้นะคะ เต้นจะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของการที่คนเรามีหูสองข้างค่ะ ธรรมชาติสร้างมนุษย์เราให้มีหูสองข้าง เพื่อที่จะเอาไว้ฟังแยกแยะทิศทางของเสียง เวลาเสียงมาจากทางซ้ายหรือทางขวา การที่เรามีหูสองข้างนั้นก็จะทำให้เราแยกได้ว่าเสียงมาจากทิศทางไหนนะคะ และอีกหนึ่งประการที่สำคัญนะคะก็คือในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ เราไม่ได้อยู่ในที่เงียบตลอดเวลา เราอาจจะมีการพูดคุยสนทนาในที่ที่มีเสียงรบกวนนะคะ การที่เรามีหูสองข้างจะช่วยทำให้เราฟังได้ดีขึ้นในขณะที่เราอยู่ในที่ที่มีเสียงรบกวนด้วยค่ะ เขาจะมีความลำบากในการสนทนานะคะ ยิ่งในการพูดคุยในกลุ่มคนที่มากกว่า2คนขึ้นไปเนี่ยค่ะให้ทราบว่าเสียงนั้นเนี่ย ใครพูดอยู่นะคะ เพราะว่ามีหูเดียวแยกไม่ได้ ยิ่งถ้าคนเนี่ยพูดหลายๆคน มีคนอยู่ทางซ้ายทางขวา การที่มีหูเดียวเนี่ยเราจะจับเสียงได้ไม่ถนัดแล้วก็ ไม่ดังด้วยค่ะ เขาเนี่ยจะไม่สามารถแยกทิศทางของเสียงได้ จะไม่สามารถรู้ได้ว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้นเนี่ยมาจากทิศทางไหน เพราะการที่มีหูข้างเดียว เขาจะได้ยินจากฝั่งเดียว ดังนั้นไม่ว่าเสียงจะมาจากทางฝั่งไหน เขาจะรู้สึกว่าเสียงนั้นมาจากฟากของหูที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียวค่ะ การที่เรารู้เร็ว รักษาเร็ว ย่อมมีโอกาสที่จะกลับมาได้ยินปกติได้ค่ะ ในยุคสมัยนี้นะคะ หูไม่ได้ยินก็สามารถทำให้คุณกลับมาได้ยินได้ เพียงแค่คุณต้องหมั่นสังเกตหูของตัวเองนะคะ ว่าการได้ยินเราลดลงไปหรือเปล่านะคะ ถ้ารู้สึกว่าได้ยินเบาลงหรือมีความผิดปกติให้เราเนี่ยรีบไปปรึกษาแพทย์ไปตรวจวินิจฉัย และรีบทำการรักษาค่ะ เพราะการมีสองหูย่อมดีกว่าหูเดียวแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆ สามารถพบกับเต้นได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพียงแค่กดไลค์แล้วกดแชร์ แล้วก็ Subscribe ตามเนื้อหาลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ